สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ เป็นคลิปพิเศษเนาะค่ะ คลิปพิเศษจากอาจารย์เซียนขาปู่ศรีเงินนาคราชเนาะค่ะ มื้อนี้อาจารย์จะมาพูดกับ FC เนาะค่ะ มีข่าวดี ข่าวดี ดีอีหลี บ่ได้ว่าดีเล่นเนาะค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ ที่สายบุญปู่พญานาคทุกคนครับ มื้อนี้ก็มีข่าวดีหลังจากเลขไทยออกไปแล้ว เฮาสาบสุยสุยสุยไป ให้ 72 ออก 12 คันคนเขาเฮ็ดเป็นเขาก็สิถืกอยู่ดอก มันเป็นเลข 7 แบบผู้ใดก็สิรู้เอาเนาะ เฮ็ดเอา
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากพลาดเลขใหญ่มาก็สาบสุย ผู้ถืกก็ถืก ก็ปล่อยเพื่อนบ้านไป 2 วันก็ถูกตรงๆ สองครั้งแล้ว เป็นหยังคือไปเลขลาว อยากรู้บ่พี่โจ
จ้ะ เว้าเด้ออาจารย์ มันเพราะอีหยังอาจารย์
เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดเนตรปู่ แต่หัวใจปู่ บัดนี้เมื่อวันพรุ่งนี้ผมจะเปิดเนตรและบรรจุหัวใจปู่ คือเชิญหัวใจมาอยู่ เพราะว่าผมได้นิมนต์พระมาเปิดเนตรให้ ไอ้ที่มันสักๆ สวยๆ อยู่นี่ก็เพราะผมลืมเปิดเนตรเพิ่น เพราะว่ามีคนบอกผมอยู่ว่าเปิดเนตรหรือยัง ผมนึกว่ามื้อนั้นเป็นเปิดเนตรแล้ว ที่จริงมันบ่ทันได้เปิด บัดนี้ก็สิได้เปิดเนตร และก็สิขอพรให้ FC ไปเลขใหญ่ ผู้ที่อยากร่วมเปิดเนตรก็เขียนรายชื่อส่งมาในทางไลน์ ที่ได้ยินก็มาร่วมเปิดเนตรบรรจุหัวใจกับอาจารย์เด้อ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ผู้อยากร่วมบุญมาก็ 19 บาท ค่าครูเพิ่นเปิดเนตรนั่นเด้อพี่โจ
จ้ะ
ก็บ่ได้เรียกร้องได้ เพียงแต่ว่าผู้ใดอยากเปิดเนตรเปิดชื่อก็ส่งรายชื่อมา แล้วก็บรรจุหัวใจของปู่ศรีเงิน ตั้งแต่เฮาสร้างมานี่ก็ได้หลายเดือนแล้ว ยังไม่เปิดเนตร ก่อนออกพรรษา เลขก็เลยเป็นมันล็อกซอกซอย
อ๋อ บ่เข้าใจผิดแม่นบ่อาจารย์ ว่าแม่นอันเปิดแล้วว่าซั่นเนาะ
ครับ เข้าใจผิด ใจจริงแล้วยังไม่ได้เปิด เพราะว่าตอนสร้างคือเอาไปสวดเฉยๆ ยังไม่ได้เปิด
อ๋อ
วันนี้ผมก็สิได้เปิดเนตรให้เพิ่น ได้มนต์พระมนต์ปู่มา ปู่องค์นี้สายพญานาคโดยตรงนะครับ ชื่อปู่ลำดวน เพิ่นไปเปิดเนตรหม่องใดนี่จะสำเร็จทุกครั้ง คือตัวเลข บ่แม่นเยาะให้ FC ดีใจเด้อ เพียงแต่ว่าเพิ่นเปิดเนตรหม่องใด เบิ่งดีๆ นะครับ เลขธูปผมจะส่งให้ ถือว่าเป็นเลขใหญ่เลย เพราะว่าเลขธูปเพิ่นสิมาเปิดมื้ออื่น คือพรุ่งนี้แหละ เขาจะมาเปิดเนตรให้ ผมก็ได้เตรียมงาน มื้อนี้ก็ได้ทำความสะอาด แล้วก็เตรียมเต็นท์เตรียมโต๊ะมาเพื่อจะบวงสรวงเปิดเนตรปู่ศรีเงิน ผมก็บอกผ่านช่องพี่โจว่า ทุกคนที่สนใจอยากร่วมเปิดเนตรบรรจุหัวใจ จะเชิญได้เด้อครับเด้อ เอาพี่โจเว้าแน่ผม
บัญชีเก่าเนาะ บัญชีเก่าเด้อ ธูป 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 วันนี้ มื้อนี้มีเพื่อนบ้านเนาะค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์ งวดที่แล้วแค่อาจารย์บอกปู่ว่า ไปหาปู่ลำดวนมา ว่าวันที่ 21 จะทำพิธีเปิดเนตร เปิดหัวใจให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เลขลาวเข้าไหมค่ะ 238 เนาะค่ะ จุดธูปวันนั้นก็คือ 238 ลาวเข้า 28 นะคะ ข้างล่างออก 28 เนาะค่ะ ข้างบนออก 810 ค่ะอาจารย์
ครับ
เนาะ
ก่อนหน้านั้นก็คือ 536 ยังกับเขาครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมสิเว้าปาฏิหาริย์ให้ฟังก่อนที่ไปหาปู่ลำดวนนี่ ถ้าผมไปวันที่ 15 นี่ คือเบอร์รถผมนี่ 38 จะถูกกันทั้งประเทศเลย แต่ผมบ่ได้ไป อันนี้ผมยอมรับว่าแม่นมัดแม่นหลังหวยออกเด้อ ผมจะพูดให้ฟังว่าเกิดปาฏิหาริย์นี่หยัง ผมไปบอกว่าจะไปนิมนต์ปู่ลำดวนมาเปิดเนตรให้เอฟซี มื้อนั้นรถผมจอดอยู่พื้นดินมันเพียง รถนี่มันสามารถเคลื่อนที่ไปทางหน้าแล้วสามารถเคลื่อนที่ถอยหลังแล้วก็ถอยยาวได้เลย คือว่าหลวงปู่ว่าปู่เพิ่นดีใจว่าซั่นว่า งวดนี้แหละเพิ่นสิให้โชคว่าซั่นว่า หลังจากเปิดเนตรแล้วระวังให้ดีนะซั่นว่า อาจจะมีโชคก็ได้เพราะว่าเพิ่นสิให้เฮา เพิ่นก็ให้บ่ทันได้ตรงๆ หลังจากออกพรรษามานี่ ผมก็อธิษฐานอยู่ว่าต้องได้ เพราะว่าถ้าเปิดเนตรแล้วนี่ต้องได้ เพราะว่าเพิ่นก็แสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่งแล้ว ผมก็ฝากบอกเอฟซีว่าอย่าเพิ่งท้อครับ เพราะว่าผมเพิ่งออกพรรษามานี่สองงวด ก็ปู่เพิ่นต้องให้ เพิ่นเคยให้ถืกนี่ก็ต้องให้ถืกคือเก่าเนาะพี่โจ
แม่นค่ะ มื้อนั้นวันที่ 18 นะคะ วันนั้นตรงกับวันลาววันจันทร์เนาะค่ะ อาจารย์ไปวันที่ 18 แล้วก็รถของอาจารย์ทะเบียน 8311 แล้วค่ะ เดินถอยหน้าถอยหลัง พอไปถึงวัดหลวงปู่ลำดวน ปู่พญานาคสีเงินเพิ่นก็ไปนำเนาะค่ะ แล้วก็ไปเจอพญานาคอยู่พุ้น เพิ่นก็เลยดีใจแม่นบ่คะอาจารย์
แม่น เพิ่นพามาอยู่รถผมเล่น เห็นกันทั้งหมดแปดคน เห็นกันหมดทุกคนเลย เพิ่นเลยบอกว่า อ้าว หวยใหญ่มันออกไปแล้ว มันเหลือเลขลาว เราก็ไปซื้อ 28 และก็ 10 เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่ผมก็บ่ได้บอกเอฟซีดอก ผมก็ส่งแต่ป้ายทะเบียนออกไป คันผู้ใดเข้าใจสำหรับว่าเลขลาวมันออก 83 แล้ว ผมก็ส่งเลขธูปเข้าไปอีก 28 ก็ต้องเข้าใจว่าเลขรถมันก็ต้องลด สำหรับ
แต่ว่ามื้อนั้นอาจารย์ มื้อนั้นอาจารย์คุยให้ เว้าให้โจฟังผู้เดียวเนาะ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปเนาะอาจารย์เนาะ ก็เลย
ถูกต้องครับ
ค่ะ มันบ่ทันก็โจก็รู้อยู่ผู้เดียว อันนี้โจก็เป็นพยานได้เนาะค่ะ แต่ว่าเลขธูปมัน 238 มันก็มีอยู่ในหั้นเนาะอาจารย์เนาะ ก็เลยบ่ได้เว้าเรื่องรถที่ถอยหน้าถอยหลังให้ FC ฟัง ก็มีอยู่ค่ะ บางท่านที่บอก โอ้ย อันนั้นแอดโจคืออันเอาแต่ผู้เดียวแท้ว่าซั่น มื้อนี้เนาะค่ะ แอดโจสิบ่เอาผู้เดียวเนาะค่ะ นี่ค่ะอาจารย์ เลขธูปที่จุดวันนี้เนาะค่ะ ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ นี่
ครับ
นี่เด้อค่ะ
ได้ 067 ครับ ตัดเลนได้ครับเด้อ FC ตัดเลนเอา
ค่ะ
ตัดเลนสามตัวนั่นแหละครับ ตัดเลนเอาเด้อครับเด้อ เพื่อโชคดีมื้อนี้ เพราะว่าขอเพิ่นไว้ คือลาวไปลาวก่อน เฮากว่าจะถึงไทย เราไปเที่ยวต่างประเทศกันก่อน ให้มีเงินมีทองก่อน เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิเป็นมื้อฤกษ์ดีครับ คือผมเว้าล่ะ จะเปิดเนตรให้ปู่ศรีเงิน ที่ทุกคนได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับเซียนขามานี่ก็ขออานิสงส์บุญให้ได้โชคมื้ออื่นนี่ ผมสิส่งเข้าในไลน์กลุ่ม ในช่องพี่โจให้ แล้วก็วันที่ 1 ห้าเที่ยเฮามีโชคกัน หลังจากเปิดเนตรเพิ่น แม่นบ่พี่โจ
จ้ะ
เพราะว่าผมก็ดีใจอยู่ดอก ผมเพิ่งรู้ว่าผมยังไม่ได้เปิดเนตรเพิ่น เพราะว่ามีคนท้วงมา เพราะว่าเลขมันเป็นหยังคือเพี้ยน สุยหน้าสุยหลังแท้ ความหมายคือว่าเพิ่นบ่ทันได้ตั้งใจให้ หลังจากเปิดเนตรนี่มันบ่แน่นะครับ ผมจะบอกให้ เพราะว่าพระเพิ่นก็บอกผมอยู่ว่าต้องเปิดเนตรก่อน เพิ่นค่อยสิประทานให้ เพราะว่าสร้างเพิ่นมาได้หลายเดือนแล้ว สิมีแต่ขออย่างเดียวเนี่ย เพิ่นบ่ให้ดอก เพราะว่าเพิ่นมองอิหยังก็บ่ทันได้เห็นชัด ว่าจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
ก็บ่แม่นเว้าให้คนเชื่อเด้ครับ เพียงแต่ว่าเชื่อในเรื่องพวกนี้ก็ต้องพิจารณาญาณว่า ของพวกนี้มันอาจเป็นสิ่งลี้ลับ อาจจะมีจริงที่เฮามองบ่เห็นนะครับ แม่นบ่พี่โจ
แม่นค่ะ
ครับ ก็
แต่ว่า
ก็ขอ
อาจารย์ เลขธูปมื้อนี้เนาะ ให้เพิ่นเอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เลขธูปนี่คือจุดไปเพื่อนบ้านโดยตรงเลยครับ
จ้ะ
เลขหลังจากวาง เจิมไอ้เปิดเนตรปู่มื้ออื่นนี่ค่อยสิเป็นเลขไปวันที่ 1 แต่ผมก็ฝันอยู่เมื่อคืน แต่ผมแห่งจำบ่ได้ เพิ่นก็มาบอกอยู่ดอก แต่ว่าผมแห่งจำบ่ได้ คือมันสิคากันกับไอ้ทันได้เปิดเนตรให้เพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็มาบอกอยู่สองเทื่อสามเทื่อแหละ แต่จำบ่ได้ <laughs> ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ จำได้ก็สิบอกอยู่ดอก แต่ว่าจำบ่ได้
อาจารย์
ครับ
เลขธูปงวดที่แล้วเนาะค่ะ วันจันทร์ที่ผ่านมา ก็คือสองสะ อิหยังก่อนคืออาจารย์เนอะ 238 หรือ
อิหยังก่อนครับ
283
283 ครับเลขธูปไปลาว
จ้ะ ปรากฏว่าลาวออก 28 เด้อค่ะ ข้างล่าง งวดที่แล้ว เอฟซี อันนี้ 067 มื้อนี้เนาะอาจารย์เนาะ จุดมื้อนี้ 067 นะคะ
แต่ว่าก็เป็นที่เสียดายอยู่ที่ว่ารถนี่มาหาปู่ศรีเงินนี่ออกทุกครั้ง
เนาะ
ผมก็ลืมบอกว่ารถคันที่ 3894 ที่งวดที่แล้วนะ ผมก็บ่ได้เว้าอีหลี เพราะว่า 0644 มันก็ออกไปแล้ว รอดูมื้ออื่นว่าเลขรถที่เพิ่นมาจอดนี่ ผมสิถ่ายเลขรถให้นำ แล้วเลขธูปนำ ผมมีความหวังอยู่ครับว่างวดนี้ถึงเลขสัญจรก็ตาม พวกเราต้องได้ เพราะว่าปู่ต้องให้แน่นอนครับพี่โจ ผมมีความมั่นใจอยู่
ว่าไงให้ 72 เนาะค่ะ สองตัว ให้ที่ 72 72 นี่เบิ่งดีๆ 7 กับ 1 นี่ตัวเดียวกันเด้ค่ะ แล้วก็มารอบสอง <laughs> 16 เพิ่นว่า 16 เนาะ
เออ ก็มีหนึ่งมาให้อยู่ แต่ว่า เอ้า มันผ่านแล้วก็ผ่านไป แต่ว่ามื้อนี้ก็คือให้ไปลาว ไปเที่ยวลาว เพราะผมให้ไปเที่ยวลาวสองครั้งแล้ว ก็สำเร็จสองครั้งแล้ว แม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่ออกคลิปดอก แต่ว่าเฮาส่งเข้าในไลน์กลุ่มกัน ผู้ที่อยู่ในไลน์กลุ่มนี่ก็สิได้เนาะ
จ้ะ
ก็สิได้อยู่ดอก แล้วผู้ที่เล่นเด้ ก็มันได้ทุกคนเด้ สำหรับคนที่ซื้อเพื่อนบ้านอาจจะได้ บางคนเขาก็ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ก็รอเลขใหญ่ หวยไทยคือวันที่ 1 แต่ว่ามื้อนี้ก็มีเพื่อนบ้านไปฝากเพิ่นอยู่ แม่นบ่พี่โจก็คือตัวนั้นเด้อ
จ้ะ นี่ละ 067 เนาะอาจารย์ ตัดเลนนำเด้อ FC เนาะอาจารย์เนาะ
ก็พอประมาณนะครับ พอประมาณเด้อ ห่าเทื่อมันบ่ มันสิเป็นทุกข์ เอาพอประมาณ
โอ้ย อาจารย์อย่าว่าจั่งซี้ดอก เพราะว่านี่มื้ออื่นก็สิเบิกเนตรให้แล้วเนาะค่ะ ขอปู่เนี่ยเนาะ ใคร ครับ ผู้ใด ใครเนาะค่ะ FC แฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดอยากเบิกเนตร เบิกดวงตัวเองเนาะค่ะ เปิดโชคเปิดลาภกับอาจารย์เซียนขา พรุ่งนี้เนาะค่ะ เท่าไหร่ก็อาจารย์ ค่าครูคนละ 19 บาทบ่คะอาจารย์
แม่นครับ 19 บาท ค่าครูเอาถวาย ซื้อบายศรีบายหยัง แล้วก็ถวายซองพระที่เพิ่นมา จ้ะ เปิดเนตรให้ซี้ดอกครับ
จ้ะ
ผมก็อยากให้ที่ได้เฮ็ดบุญนำซี้ดอก
ผู้ใดอยากร่วมเนาะค่ะ 19 บาทนะคะ บัญชีเก่าของคุณดวงจันทร์นะคะ คันบ่เข้าใจก็โทรมาหาแอดก็ได้ บ่รู้เบอร์เนาะค่ะ เพราะว่ามันโชว์ทางนี้บ่ได้ โชว์ทางช่องบ่ได้บัญชีเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้บัญชีของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ โทรมาหาแอดเนาะค่ะ หรือไลน์ส่วนตัวมาเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แอดบ่ได้อยู่บ้านเด้อค่ะ แอดมาโรงพยาบาลเด้อค่ะ พอดีมาเยี่ยมญาติที่ป่วย ก็เลยต้อง นี่ละ เอาหม่องมันกลางสนามนี่ละ <laughs> ลานแจ้งๆ นี่ละค่ะอาจารย์
โจ
ฮะ
ผู้ใดบ่ทันได้มีโชคมีลาภ เปิดดวงนี่ก็สิเอารายชื่อนี่ ให้หลวงปู่ลำดวน เพิ่นเป็นสายพญานาคโดยตรง เปิดดวงให้เพิ่นนำ เปิดโชคนำ สิเอาใส่ในขัน ใส่ในบาตรนะครับ เพิ่นขันใส่ในบาตรให้ปู่สวดให้นำ ผมว่าผู้ใดที่มีรายชื่อเอาเข้ามาสวดนี่ จะมีโชควันที่ 1 ผมมั่นใจเลยว่า ต้องได้ ต้องได้แน่นอน เพราะว่า
โอ้ อาจารย์อย่าลืมเอาโจพารวยใส่นำแน่เด้อค่ะอาจารย์
สิใส่หมดแหละครับ ผู้ใดเป็น FC สายบุญของ
อาจารย์เอาจั่งซี้ ผู้ใดเพิ่นโอนมาน่ะ อาจารย์ก็ลอกรายชื่อน่ะเนาะ ลอกรายชื่อใส่กระดาษแล้วก็ใส่ขันให้เพิ่นเด้อค่ะอาจารย์เด้อ
เดี๋ยวนี้ผมก็ให้แฟนผมจดชื่อไว้หมดทุกคน มื้ออื่นก็เพิ่นเอาบาตรมาก็สิใส่ในบาตรให้เพิ่นสวดให้ จ้ะ เปิดโชคเปิดดวงให้ ให้ได้รับเงินก้อนใหญ่ๆ จักงวดแหน่นะ ขอเพิ่นนี่ ให้ได้ปังๆ จักงวดแหน่
เนาะ เฮ็ดได้บ่ FC 19 บาทนี่ เปิดดวงเจ้าของนี่ <laughs> คันสิบ่แม่นเรี่ยไรบ่ได้อีหยังเด้อค่ะ ไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ด ไผบ่อยากเฮ็ดก็บ่ได้บังคับ บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าทั่วสินิมนต์อาจารย์เกจิที่เพิ่นสายนี้โดยตรงเนี่ย มันไม่ได้เรื่องง่าย
เดี๋ยวพี่โจ เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะอัดวิดีโอให้ดูด้วยนะครับ จะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ด้วย ให้พี่โจไปลงคลิปให้เพิ่นนำ เดี๋ยวจะว่า เอ้า เซียนขาเฮ็ดแท้ เพราะผมทำอะไรผมทำเปิดเผยนะครับ FC
อาจารย์อัดเทื่อละ 3 นาทีเด้ออาจารย์ อย่าเกิน 2 นาทีครึ่งนะคะอาจารย์ อัดครั้งละ 2 นาทีครึ่ง 2 นาทีครึ่งเด้อค่ะอาจารย์ จังสิส่งได้เด้อ
ครับ
อัด เดี๋ยว อัดแล้วก็ปิด บัดนี้อาจารย์ก็อัดแล้วก็ปิด อัดแล้วก็ปิดจังซี่นะ แล้วก็อัดต่อๆ กันจังซี่ค่ะอาจารย์
อัดเป็นคลิปไปให้ดูเลยก็ได้
จ้ะ
ผมทำเป็นอยู่
ให้ FC เพิ่นได้ ให้เพิ่นเบิ่งนำเนาะ ผู้ใด
ครับ
อันนี้โจมันติดงานไหมคะ โจบ่ติดงานโจสิไปอยู่ค่ะ พอดีโจมีงานด่วนอยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะ ติดภารกิจ
ครับ ก็อยากให้ FC ว่าผมนี่เฮ็ดแท้ ผมจะเปิดเนตรให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคน ผู้ที่เพิ่นร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมานี่ก็ให้เพิ่นสมหวัง เพราะว่าหยังติ มันหลายงวดแล้ว มันเฮาพลาดมานี่ เก้าพรรษามานี่คือ 3 เดือน ผมบ่คิดเด้ เพราะว่าผมจำศีล ผมจะขอปู่มีนิมิตหมายอันที่ดีอยู่ว่า ผมจะ ถ้าเลขผมเข้าปุ๊บ ผมจะได้บวงสรวงปู่ ได้ฤกษ์ได้มื้อใดผมก็สิแจ้งอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้ก็เปิดเนตร อยากให้ FC เห็นว่าผมเนี่ยจะเปิดเนตรให้ปู่ ก็จะร่วมอธิษฐานจิต ผู้ที่ร่วมบุญมา 19 บาท จะเอารายชื่อนี่ใส่ให้ปู่ลำดวนนี่สวดให้ ตัวเลขนี่ ปู่องค์เนี่ย เพิ่นไปเปิดที่ไหนนี่ มักถูกทุกหม่องเด้พี่โจ เลขมักออกของเพิ่น
เนาะ
แต่บ่ได้เว้าให้คึกเด้ คือเพียงแต่ว่าตามที่ผมสืบประวัติเพิ่นมาเนี่ย เพิ่นเคยไปเปิดเนตรหม่องใดนี่ เลขเกี่ยวกับพญานาคเนี่ย เพิ่นจะให้สามตัวทุกครั้ง คันบ่แม่นเลขธูปก็คือเพิ่นจะบอกเลย เพิ่นมีเส้นทางนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจังใด
คันเฮาเฮ็ด อาจารย์เสียดายเนาะ คันเฮาเฮ็ดก่อนหว่างงวดหว่างหั้นเนาะ รัฐบาลไทยเฮาก็คือสิแตกอยู่เนาะอาจารย์เนาะ เพราะว่าปู่ลำดวนเพิ่นเว้ามาเนาะ แม่นบ่
ครับ ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าบุญเฮายังบ่มี คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิมีบุญเอง เพราะว่าตอนเนี้ยเฮาบ่ทันรู้ บัดนี้ผู้รู้เพิ่นบอกเฮาแล้วเฮาก็เฮ็ดซะ อันใดมันข้องมันคาเฮาก็เฮ็ดเอาซะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะอาจารย์
สำหรับตัวผมนี่ผมรู้แล้ว บัดนี้ผมก็อยากให้ FC นี่มีโชคทุกคนนะครับ เอาจริงๆ นี่ ผมอยากให้มีเงินมีทอง ผู้ที่หวังในทางนี้เป็นที่เพิ่งนี่ ผมก็อยากให้เพิ่นมีโชคอยู่ บ่แม่นผมกัก ได้มาแล้วกักเด้อครับ ขนาดเลขใหญ่บ่ถืก ผมก็ยังส่งเลขลาวเลขหยังไปให้ซื้อ สำหรับผู้ที่พลาดเลขไทยก็ให้เป็นเพื่อนบ้าน ผู้ที่ได้เงินคืนแล้วก็รอเลขใหญ่ คันผู้ใดซื้อบ่เป็นเลขลาว แต่มื้อนี้ก็มีให้มีส่ำนั้นแหละครับ เลขลาวมีคู่
มื้อนี้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ มื้อนี้จุดธูปให้เด้อค่ะ เด้อค่ะ FC เนาะ เลขธูปมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 20 ก็ 067 ค่ะ อย่าลืมตัดเอาเด้อค่ะ FC ไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ
ผมก็เว้าบ่เป็น พี่โจก็ฝากบอกบุญ FC นำอยู่เด้อ คือจั่งผมเว้าน่ะ ผมก็เว้าบ่เป็นปานใด
<laughs> เอา ไผอยากร่วมเนาะค่ะ อยากร่วมบุญร่วมงานเนาะค่ะ ร่วมเปิดโชคเปิดดวงพรุ่งนี้เนาะค่ะ เวลาบ่าย 3 โมงบ่อาจารย์ เท่าไหร่ก็
บ่าย 3 โมงครับ
เวลาบ่าย 3 โมงเริ่มพิธีเนาะค่ะ
ครับ ได้ฤกษ์บ่าย 3
เพิ่นก็เตรียมบายศรี เตรียมขัน เตรียมหยัง
ครับ มื้ออื่นผมจะอัดวิดีโอให้ FC เบิ่งนำเด้อ ถ่ายรูปถ่ายหยังให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ก็สำหรับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ไปเที่ยวพื้นบ้านก็สิมีประมาณนี้แหละ แจ้งข่าวให้ฟังเนาะครับเนาะว่ามื้อเฮาไปจุดธูปได้ไปเที่ยวลาวมื้อนี้ก็ลองไปเบิ่งเด้อครับเด้อ
จ้ะ
ลองซื้อเบิ่ง
ค่ะ 067 ค่ะ
ครับ สำหรับผู้ที่ถ่าเลขใหญ่ก็รอหลังจากเปิดเนตรปู่แล้วไม่เกิน 2-3 วัน ผมจะลงคลิปให้ดูเลย ตัวเลขได้เห็นพร้อมกันแน่นอน
เนาะ
อยากให้ได้ผมนะพี่โจ
แม่น
บ่มีว่าสไลด์กลุ่ม บ่มีว่าส่งตามใด ก็คืออยากให้เห็นพร้อมกัน
ตอนนี้ฝันก็จำบ่ได้บ่ค่ะอาจารย์
จำบ่ได้ จำบ่ได้
เอ้า ก็จั่งก็รอเปิดก่อนเนาะซั่นเนาะ รอเปิด
รอเปิดก่อน
เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ เปิด
ครับ
เปิดเนตร เปิดหัวใจเนาะค่ะ พรุ่งนี้บ่าย 3 โมงนะคะ FC ผู้ใดอยากร่วมนำอาจารย์เนาะค่ะ ค่าเปิดดวงเนาะค่ะ ค่าครูเพิ่น 19 บาท เฮ็ดได้บ่ค่ะ 19 ค่ะ 19 บาทเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากร่วมบุญกับอาจารย์ อาจารย์บ่ได้เรียกร้องเด้อค่ะ FC เด้อ แต่ว่าผู้ใดอยากเปิดดวง ก็รายชื่อที่โอนเข้ามา เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะลิสต์ใส่กระดาษเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปให้หลวงปู่ลำดวนเพิ่นสวดให้เปิดให้เนาะค่ะ พระอาจารย์องค์นี้ก็ทั่วสิเชิญมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะอาจารย์เนาะ เพิ่นบ่ค่อยว่าง
แม่นครับ ครับ
งานเพิ่นหลาย
ถือว่าเป็นความสูงเลยครับ ที่ว่าเพิ่นรับมาเฮ็ดเปิดเนตรให้ผม มื้อนี้ก็มีประมาณส่ำนี้แหละครับ เอาจังใดจังหนึ่งก็มื้ออื่นก็สิแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ว่าสำหรับได้ตัวใดเลขได้ตัวใดจังซี่ก็สิบอกไปทางช่องพี่โจนี่แหละครับ เอาก็ขอให้ทุกคนที่ร่วมบุญมาก็สิเอารายชื่อใส่ให้เพิ่นเสริมดวงให้เด้อครับเด้อ มื้อนี้เซียนขาก็มีเรื่องแจ้งแค่นี้แหละครับ เป็นห่วงก็ไปเที่ยวลาวก็ถ้าสิสมปรารถนา
ค่ะ เพื่อนบ้านมื้อแลง
โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ครับ ใช้วิจารณญาณในการ
ค่ะ
ครับเสริมดวงด้วยครับ
อาจารย์
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ที่มาบอกกล่าว FC คันบ่ลงคลิปให้เพิ่น เพิ่นก็บ่เห็นแม่ค่ะอาจารย์ คันไปลงแต่ไลน์กลุ่มแม่เพิ่นก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
เอาตามนั้นแหละครับ เด้อครับ เด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ตามนี้เนาะ FC อาจารย์ก็เว้าไปแล้วเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชค มีลาภ มีหมาน เอาไปรวยก่อนนะคะ เพื่อนบ้านแนวทางวันนี้เนาะค่ะ แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ เอาไปรวยก่อนตามที่โชว์ให้แล้วเด้อ เลขธูปเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าแอดเนี่ยอักเอาผู้เดียวว่าเด้อ อย่าว่าให้กัน <laughs> ค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ มื้อนี้ให้ร่ำให้รวย ให้เฮงให้หมานสุผู้สุคนเนาะค่ะ ทางช่องเนาะค่ะ ก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ